สองรุ่นนี้ที่เราเอามาแนะนำที่เรามาโชว์เนี่ยมันเป็นรุ่น Limited Edition ให้พี่ๆที่รัก Makita ทุกคนมีไว้ในครอบครองและสะสม
ครับผม
อยากรู้ใช่ไหมล่ะข้างในสีอะไรกันมาดูกัน
น่า เดี๋ยวดู
สวัสดีครับวันนี้มาพบกันรายการถามตอบกันในเรื่องรุ่น
สวัสดีครับ
Limited Edition ของ Makita ครับพี่ต้น
ครับผมจะมีสองรุ่นจะเป็นตัว
ครับ
สิบแปด โวลต์กับ สี่สิบ โวลต์
ใช่ครับแล้วตัวนี้เป็นยังไงรหัสรุ่นมันเป็นยังไงบ้างครับตัวนี้
ตัวนี้จะเป็นตัวไขควงไร้สายนะครับ รุ่น ดี ที ดี หนึ่งเจ็ดสอง อาร์ เอฟ เอ อาร์ จะเป็นรุ่น Limited Limited ตรงที่สีนะครับ
แค่กล่องก็ limited แล้วนะครับดูจากกล่องก็ได้นะครับ
ครับ
พิเศษมากผมให้ดูก่อนเลยผมขายฝันก่อนแค่กล่องก็พิเศษแล้ว
สวย
สวยครับสวยข้างในเป็นสีอะไรครับพี่ต้น
จะเป็นสีแดงครับ จะไม่ไม่ได้เข้มมาก สีออกเป็น limited สำหรับ Makita ในรุ่นปกติก็จะเป็นออกสีเขียวฟ้า อันนี้ก็จะเป็นโทนสีแดงสำหรับช่างที่ชอบสะสมของ Makita
ครับผมรุ่น limited ต้องมีครับต้องมีสะสมไว้และอีกรุ่นหนึ่งเป็นอะไรครับ
ครับ นะ
ที ดี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง จี ดี หนึ่งศูนย์ห้าตัวนี้เป็นไขควงกระแทกเหมือนกันนะครับขนาด
ครับผม ครับ
สี่สิบ โวลต์นะครับตัวนี้จะมาในสีเขียว
ใช่ ครับ
อยากรู้ใช่ไหมล่ะข้างในสีอะไรกันมาดูกัน
นะ เดี๋ยวดู
อันนี้คือสีแดง
สวยงาม
ตัวนี้ชื่อรุ่นรหัส ดี ที ดี หนึ่งเจ็ดสอง นะครับตัวนี้สีแดงนะครับตัวนี้สเปคเป็นยังไงครับพี่ต้น
ครับ แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นิวตัน ใช้น็อตสำหรับ เอ็ม สี่ ถึง เอ็ม สิบหก
ครับผม
เอ็ม สิบหก ไม่ใช่ปืนนะครับ นี่จะเป็นน็อตสำหรับขัน ขันทั่วๆไปนะครับ ก็ความยาวของน็อต
ก็อยู่ประมาณสักสี่นิ้วนะครับกลมๆสกรูเกียร์ปล่อยสกรูปลายสว่านความยาวสี่นิ้วนะครับ
เป็นพวกสกรูเกลียวปล่อย ครับ
แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีฟังก์ชันมาให้เล่นนะครับทั้งหมดสี่โหมดด้วยกันก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วแต่ตามระยะน็อตเราสามารถตั้งเป็น auto ได้นะครับคือพอมันถึงจุดแน่นแล้วอ่ะเขาก็จะหยุดเพื่อที่ว่ามันเป็น
ใช่ อืม
auto ของเขาเดี๋ยวเราจะกดปุ่ม auto กด auto ปุ๊บเนี่ยจะขึ้นเลขที่สี่ไหมครับแล้วก็กดมาที่หนึ่ง หนึ่งอันนี้คือเวลาเราขันเข้าเนี่ยเราจะกดช้าๆใช่แรงบิดยังคงที่อยู่แต่ว่าแรงบิดไม่ได้เยอะนะครับสำหรับน็อตยาวๆแล้วก็ที่จะเข้าไปช้าๆเบอร์สองเบอร์สองอันนี้ตามรูปเนี่ยเขาบอกว่าใช้สำหรับถอน
แต่แรงบิดยังคงที่อยู่นะ ครับ อ่า ครับ
เบอร์หนึ่งกดไปหูมันแรงมากเลยแต่พอเรากดกลับล่ะเรากดถอน
ใช่ ฮะ
อ่า
มันจะตัดการทำงานเลย
จะตัดการทำงานคือค่อยๆถอนออกมาค่อยๆถอนนะครับเดี๋ยวกดไปอีกทีหนึ่งสาม สามเนี้ยมันจะต่อจากเลขหนึ่งเมื่อกี้แล้ว
ครับ
เมื่อกี้หนึ่งมันเบาถูกไหมฮะสามเนี่ยมันเร็วขึ้นหน่อยแล้วค่อยๆลงค่อยๆลงค่อยๆลงแต่ทีนี้แรงบิดถ้าเราไปเจอเนื้อเหล็กหรือเนื้อไม้ที่มันแข็งมากๆเนี่ยแรงบิดมันลงไม่ถึงเรากดอีกทีนึงครับไปที่สี่เลยครับ
ใช่ใช่
เอาให้สุดเลยนะครับตัวนี้ก็จะสุดแรงบิดของมันแล้วอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบ
ครับ
นิวตันมันก็จะลงไปเลยนะครับก็หลักๆก็จะมีอยู่ประมาณนี้แรงบิดหนึ่งร้อยแปดสิบ นิวตันนะครับน็อตที่สามารถใช้ได้ตั้งแต่
ครับผม
เอ็ม สี่ ถึง เอ็ม สิบหก
ครับ
นะครับความยาวของน็อตที่สามารถใช้ได้ก็ประมาณสี่นิ้วถึงสี่นิ้วครึ่ง
ครับ
โดยประมาณนะครับ
ตั้งแต่ขนาด ยี่สิบ มิลก็ประมาณสัก
ครับ
สอง เซนนะครับ
สองเซนตัวนี้เป็นมอเตอร์ brushless นะครับไม่มีอายุการใช้งานพวกนี้เราใช้ได้เรื่อยๆส่วนใหญ่ก็สามปีห้าปีแบตเสื่อมถ้าใช้งานทุกวันก็เปลี่ยนแต่แบตอย่างเดียว
ครับ ใช่
ก็คุ้มค่ามากกว่าตัวเป็นมีแปรงถ่านปกติ
ใช่เลย
จ่ายแพงกว่าแต่คุ้มค่าแน่นอน
แต่ใช่ครับ
นะครับก็ลูกเล่นก็จะประมาณนี้ในกล่องเนี่ยประกอบไปด้วยมีตัวเครื่องหนึ่งตัวนะครับสีแดง
ครับ
limited นะครับแล้วก็แบตเตอรี่ขนาดสามแอมป์หนึ่งก้อนแท่นชาร์จแบบ
อืม แบตเตอรี่
fast charge หนึ่งอัน
เป็นแท่นชาร์จแบบเร็ว
มีพัดลมอยู่ด้านหลังพัดลมก็คืออยู่ตรงนี้หนึ่งอันนะครับผมแล้วก็ ข้างหน้าก็จะมีสัญลักษณ์บอกนะครับว่ามีอะไรบ้างตัวนี้เหมาะเหมาะกับช่างอะไรครับพี่ต้น
ก็เป็นพวกงานประกอบติดตั้งหรือว่าเป็นพวกงานหลังคางานโครงสร้างยิงน็อตสกรูพวกพวกเหล็กเมทัลชีต
งานเหล็ก
แล้วก็พวกประกอบพวกเฟอร์นิเจอร์
built-in อ่าได้หมดนะพวกนี้
ต่างๆ ขนาดเล็กแต่ก็แรงบิดสูงมากครับ
แรงแรงครับสองร้อย หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบนิวตันเมตรถือว่าแรงมากเพียงพอสำหรับการใช้ขันสกรูเลยแหละ
ใช่ ครับ ใช่ใช่น้ำหนักก็ไม่ได้เยอะมากสำหรับการการใช้งาน
ตัวนี้รวมแบตเตอรี่แล้วน่าจะประมาณหนึ่งกิโล
ใช่โดยประมาณเพราะถ้าเราถอดแบตเตอรี่ออกก็เบาเลย
โอเคไหมครับพี่ต้นสำหรับสรีระพวกนี้
ได้เลยครับเข้าข้อ
ขึ้นที่สูงเป็นไงบ้างครับ
ที่สูงก็ได้นะ
balance มือ
มัน balance มือครับไม่ไม่กินด้านท้ายหรือด้านหัว
อ๋อน้ำหนักสมดุลโอเค
น้ำหนัก สมดุล
ได้ครับผมเดี๋ยวเราไปต่อที่ตัวต่อไปนะครับสี่สิบโวลต์ว่าจะมีอะไรที่แตกต่างหรือเปล่า
ครับ ตัวนี้ในลักษณะกล่องเหมือนกันนะครับจะต่างกันที่สีนิดนึงจะเป็นตัวฝากล่องด้านในจะเป็นสีแดงสำหรับใส่พวกน็อตสกรูตะปูแล้วก็คู่มือการใช้งานเหมือนกันตัวเครื่องสี่สิบโวลต์นี้จะเป็นสีเขียวแล้ว
สีเขียวนะครับสี่สิบโวลต์ตัวนี้แรงบิดอยู่ที่เท่าไหร่ครับพี่ต้น
อืม ครับ สองร้อยยี่สิบเลยครับตัวนี้
โอ้เพิ่มสี่สิบเลยนะ
ใช่
แรงมากเลยนะ
แรงครับแรงขึ้นไปอีก
เนี่ยก็ฟังก์ชันก็คล้ายๆกันหนึ่ง สอง สาม สี่เป็น auto mode นะครับอันนี้เราก็จะกดไปก็จะมีสี่ระดับเหมือนกันเห็นไหมครับแต่พอเรากดอีกทีนึงเนี่ยปุ๊บทีนี้มันจะขึ้นหนึ่งกับสี่
หนึ่งสี่
ตัวนี้สำหรับใช้ถอนนะครับใช้ถอยกลับมันจะดังแบบนี้ เบอร์หนึ่งก็ช้าหน่อยแล้วกดอีกทีนึงเบอร์สองก็แรงขึ้นหน่อยนะครับเบอร์สาม แรงแล้วกดค้างไว้ก็จะหมุนเอื่อยๆเพื่อรักษาไม่ให้หัวน็อตมันรูดนะครับแล้วก็ไม่ให้น็อตมันขาดเพราะว่าแรงบิดมันค่อนข้างสูงนะครับคือตัวนี้มันเป็นระบบ
หลุด ครับ
auto ของมันในการถอนนะครับ
ถอดน็อตครับ
อ่าแต่ส่วนที่ว่าเรากดค้างไว้เนี่ย เป็น auto เนี่ย ก็ปกติเลยครับเอาเบอร์หนึ่งเบอร์เบอร์หนึ่งก็จะช้าหน่อยเบอร์สองก็เร็วหน่อยพอมาเบอร์สามก็ speed เลย
ครับ
นะครับพอทีนี้พอเรากด speed เต็มๆล่ะเบอร์สี่ก็คือแรงไปเลย
ใช่
นะครับ
สำหรับน็อตตัวใหญ่และยาว
ถ้า ใช้สำหรับงานจริงๆให้ผมแนะนำก็คือกดเป็น auto น่าจะ work สุดนะครับอยู่ที่ขนาดของน็อตแล้วก็แรงบิดตามที่หนึ่ง
ครับ
สอง สาม สี่ที่เขากำหนดไว้ด้วย
ครับ
นะครับเขาก็จะมีบอกว่าเบอร์หนึ่งเท่าไหร่สองเท่าไหร่สามเท่าไหร่และสี่เท่าไหร่
อืม
นะครับแล้วก็ตัวนี้น็อตสูงสุดใช้ได้เท่าไหร่ เอ็ม สิบหก เหมือนกันไหม
อ่าเหมือนกันครับ
เอ็ม สิบหก เหมือนกันแต่ถ้าช่วง
ใช่
high speed สูงสูงสุดก็คือแนะนำให้ใช้แค่ เอ็ม สิบสี่ เพราะว่าแรงบิดมันสูงมากนะไม่งั้นเดี๋ยวน็อตจะขาด
ใช่ครับ ใช่ใช่
แล้วก็ตัวนี้
ความยาวของตัวน็อตสกรูเกลียวปล่อยได้มากกว่าตัวสิบแปดโวลต์ตัวนี้ก็ยาวสุดก็ประมาณห้านิ้ว
ห้านิ้วก็มากกว่าตัวนี้ประมาณนิ้วหนึ่ง
ใช่
ก็เยอะนะครับนิ้วหนึ่ง
เยอะเลยครับ
นิ้วหนึ่งก็ประมาณนี้แล้วนะครับ สองจุดห้า เซน
ใช่
ยาวนะครับเนี่ย สองจุดห้า เซนแล้วความพิเศษมันเป็นยังไงต่อครับพี่ต้น
ความพิเศษของแบตเตอรี่เป็นสี่สิบโวลต์ max
อ่า
ขนาด สองจุดห้า แอมป์ประสิทธิภาพในการทำงานก็ได้มากขึ้นนานกว่าตัวสิบแปดโวลต์แล้ว
แล้ว แล้วตัวแท่นชาร์จก็ต่างกันนะเนี่ยผมเห็นที่เห็นเนี่ย
ตัวนี้ก็จะดูง่ายชัดเจนขึ้นกว่าตัว สิบแปด โวลต์นิดนึง ตัวหน่วยความจำของแท่นชาร์จกับแบตเตอรี่จะทำงานร่วมกัน
ครับ อ๋อโอเคแล้วก็ตัวนี้พิเศษน่าจะมีพัดลมสองตัวผมเห็นมีตัวนี้
ครับด้านบนกับด้านล่าง
แล้วก็ตัวนี้เพราะว่า
ครับ
สี่สิบ โวลต์เนี่ยใช้เวลาชาร์จแบตเตอรี่ค่อนข้างนานเลยจำเป็นที่ต้องจะมีพัดลมสองตัวเพื่อที่จะระบายแผงเมนบอร์ดตรงนี้ด้วยแล้วก็ระบายความร้อนที่แบตเตอรี่
อืม อือฮึ ครับ
นะครับเพื่อลดอุณหภูมิของแท่นชาร์จแล้วก็แบตเตอรี่ลงเพื่อให้ทำงานชาร์จได้ดีและเสถียรมากขึ้นนะครับ
ดีใช่ในขณะชาร์จพัดลมจะเป่าระบายความร้อนที่ตัวแบตไปด้วย
อืมนี่ครับรูรูที่แบตระบายความร้อนที่แบตตัวนี้ก็เหมาะกับงานที่จะ heavy ขึ้นไปอีกหน่อยนึง
ใช่ครับ
ช่างที่เขายิงหลังคาเหล็กเยอะๆที่ว่าไปเจอเนื้อเหล็กหนาๆ metal sheet หนาๆหน่อยนะครับก็จะใช้เป็นตัว
ครับ อืม
สี่สิบโวลต์นะครับแล้วก็ในเครื่องมือ
สี่สิบโวลต์
สี่สิบ โวลต์เนี่ยมันก็จะรวมงานที่เป็น professional แล้วก็ heavy duty ทั้งหมดเลย
ทั้งหมด
มีให้เลือกหลากหลายชนิดหลากหลายประเภท
ครับ
นะครับแม้กระทั่งตัว สิบแปด เองเนี่ยตัว สิบแปด เนี่ยมีให้เลือกตั้ง สามร้อยสี่สิบรายการบวกๆ
ครับ ใช่
ในแบตเตอรี่หนึ่งก้อนที่สามารถใช้ด้วยกันได้ทั้งหมดนะครับ
ครับ
แต่สองรุ่นนี้ที่เราเอามาแนะนำที่เรามาโชว์เนี่ยมันเป็นรุ่น Limited Edition ที่อยากให้พี่ๆที่รัก
ครับ
Makita ทุกคนมีไว้ในครอบครองและสะสม
ครับผม
ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับสินค้า Limited Edition ของทาง Makita นะครับอยากให้พี่ๆที่รักเครื่องมือและก็สะสมเครื่องมือมีไว้ในครอบครอง
ครับ ครับ
และคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ